ก็ดูผลผลิตก็แล้วกันครับ มัน ขนาดแตงยัง19มีดยังดกอยู่เลยครับ
ยังดกอยู่นะครับเนี่ย อันนี้นะครับ
ลูกสวยยังเยอะเลยครับ
นี่ลูก
เบอร์สวยครับ
สวยอยู่นะครับผม
ได้19มีดได้ไป10กว่าตันแล้วครับ ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจที่ว่าได้ใช้ชุดนี้เนาะก็คือเป็นมือใหม่ด้วย
ใช่ครับ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเข้แดงนะครับ เรามาลงพื้นที่นะครับ ร้านจอมทองการเกษตรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงแตงกวานะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเข้แดงนะครับ สัมภาษณ์เกษตรกรนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเข้แดงนะครับมาพบกับเกษตรกรผู้ปลูกแตงกวานะครับเดี๋ยวให้น้องมอสเนี่ยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับน้องมอสครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุรโชคนาหนองตูมครับ เป็นเกษตรกรมือใหม่ครับ <laughs> ก็ได้พี่ๆเข้ามาช่วยเรื่องยา
นะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยนะครับที่ทางทีมงานเข้แดงเนี่ยก็คือได้มาเจอน้องมอสแล้วก็ได้แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมียารักษาเชื้อราแล้วก็ยาเพิ่มผลผลิตนะน้องมอสเนาะ
ครับผม
นะครับก็จะ มีตัวไวโทนิกนะครับตัวนิวคาร่าแล้วก็ตัวคู่ดกเดี๋ยวเราจะไล่ถามไปน้องมอสไปทีละตัวเนาะ
ครับผม
นะครับก็คือจะเอาเรื่องไอตัวแรกก่อนเลยตัวไวโทนิกเป็นยังไงบ้างครับน้องมอสครับที่ใช้ไปแล้วในช่วงแรกๆนะครับ
ก็รู้สึกว่าแตงก็สวยขึ้นครับ เก็บอายุการเก็บเกี่ยวก็นานผลผลิตก็ดีครับ
อันนี้
ได้
น้องมอสเก็บไปกี่เที่ยวแล้วครับ
เก็บได้19มีดแล้วครับ
19 มีด
แตงก็ยังสวยอยู่ครับ เบอร์สวยก็ยังเยอะครับ ปกติเบอร์สวยจะ เก็บได้ประมาณ10 12มีด13มีดนี่แตงก็เบอร์สวยก็เริ่มหมดแล้วครับ แต่นี่เบอร์สวยก็ยังเหลือเยอะเลยครับ
แล้วพี่ถามหน่อยเรื่องโรคนะครับน้องมอสเรื่องโรคเชื้อรา
เรื่อง โรคเชื้อราล่ะครับโรคเชื้อรานี่ผมเมื่อก่อนผมใช้จะไม่ค่อยอยู่ครับ พอได้
พอได้นิวคาร่า
นิ วคาร่ามาช่วยครับ ก็ โอเคครับ ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
7 วันฉีดที
ก็เชื้อราก็ไม่ค่อยเดินครับ ก็
ถ้าเกิดเที่ยวก่อนๆปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ เราใช้ตัวอื่นไปหรือว่าอันนี้ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องโรคเนี่ยถ้าเป็นเที่ยวก่อน
จะไม่ค่อยอยู่ครับจะได้ฉีดบ่อยครับ
มัน ก็จะลาม
ครับลามเยอะไปไวครับ
เยอะอยู่ อ๋อ แล้วครับแล้วก็นะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวคู่ดกน้องมอสพูดถึงตัวคู่ดกหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวคู่ดก
คู่ดกครับ
เดี๋ยว
ปกติแล้ว ที่ผมทำจะ แตงขนาดนี้จะ
ยังไงครับเป็น
ก็ดูผลผลิตก็แล้วกันครับ มัน ขนาดแตงยัง19มีดยังดกอยู่เลยครับ
ยังดกอยู่นะครับเนี่ยอ๋อก็คืออันนี้คือน้องมอสนะครับพูดถึงความรู้สึกว่าปกติแล้วเนี่ย
ครับผม
มันก็ถ้าเกิดว่าไอ้19 มีดหรือประมาณนี้แล้วเนี่ยมันจะเริ่มวายแล้วลูกก็จะเริ่มไม่ค่อยสวยไม่ค่อยอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีสวยอยู่ใช่ไหมน้องมอส
ใช่ครับ ใช่ครับยังสวยเยอะอยู่เลยครับ
เดี๋ยวมอสชี้ให้ดูหน่อยครับลูกที่ว่าสวยๆหรือว่ายังพอ เนี่ยยังเก็บเกี่ยวไปได้เรื่อยๆนี่จะเป็นยังไงครับลักษณะแบบไหนลูกที่ว่าที่น้องมอสว่าเนี่ยครับ
นี่ครับ
อ๋ออันนี้นะครับ
ลูกสวยยังเยอะเลยครับ
นี่ลูก
เบอร์สวยครับ
นะครับอันนี้คือลูกที่ยังสวยอยู่เก็บได้19มีดแล้ว
ครับ
นะครับผมยังสวยอยู่นะครับผม
ได้19มีดได้ไป10กว่าตันแล้วครับ
10 กว่าตัน
ใช่ครับ
นะครับ
ออกทุกครั้งแตงเบอร์สวย แตงเบอร์สวยจะได้วันเกือบตันนะครับบางวันก็ตัน2 ตันครับ
พื้นที่นี้ประมาณกี่ไร่ครับน้องมอสครับตรงนี้
ปลูก พื้นที่2 ไร่ 1 งานครับ
2 ไร่ 1 งาน
ใช่ครับ
อ๋อผลผลิตที่ได้ก็เกินความคาดหมาย
ใช่ครับ
โอเคเลยครับผมงั้นก็สรุปเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเคแดงที่ใช้ไปเนี่ย น้องมอสภูมิใจ
ภูมิใจมากครับ
ที่ว่าได้ใช้ชุดนี้เนาะก็คือเป็นมือใหม่ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับมือใหม่ครับ
ก็ เดี๋ยวถ้าพี่ตั้งคะแนนเอาไว้เนี่ย10 คะแนนเนี่ยน้องมอสจะให้เท่าไหร่ดีของเคแดง
ให้ 10 คะแนนเต็มแล้วครับ
10 คะแนนเต็มเลยแล้วในครั้งต่อไปล่ะครับก็จะ
ใช่ครับ ครั้งต่อไปก็จะใช้ผลิตภัณฑ์เคแดงนี่แหละครับ
ใช้เคแดงไปเรื่อยๆก็ถ้าเกิดใช้ดีไงก็ให้น้องมอสแนะนำต่อด้วยนะครับผมของเคแดงเนาะฝากไว้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากครับครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ